ติดอยู่ใต้แพ นี่ไงเอเขา
หมายนี้เราก็มาตกไส้ปลาทูกันนะครับผม เอาคัน Bison S2 มาตก ไส้ปลาทูที่โป่งช้างนะ เรามากับน้องโอมนะ น้องโอมนี่เป็น เด็กปั้น พามาปั้น ก็มาถึงแพที่เราจะมาตกกันแล้ว น้ำลงไวมากเลย วันนั้นในหลังคานี่โผล่นิดเดียวนะโอมนะ ก็เอาชุดหน้าดินนะครับเป็นคัน Bison S2 นะครับทั้งหมดแล้วก็เป็นไส้ปลาทู เอาไส้ปลาทูอ่อยนะครับก็จะมีพวกปลากดปลาขาวปลาชะโดพวกนี้ครับปลาที่กินเหยื่อสดอะไรพวกนี้ มันก็จะมากินนะครับเดี๋ยวก็จะมารอดูนะครับว่า นี่ก็จะบ่าย 2แล้ว มา ดูกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหม นะครับ เดี๋ยวรอดู มาแล้วมาแล้วครับตัวแรกครับ <laughs> มาแล้วโอ้ยพึ่งน้อย นี่ดู
นี่เลยไซส์ตัวนี้เลยเมื่อวานอะ
เอ้ ผลงาน เราเปิด
เมื่อกี้เกือบตกน้ำมันดึง
<laughs> ขี่มาเปิดเบ็ดหลุดแล้ว เอาอะไรมาใส่มันนะ
ไม่รู้
เชือกเล็กๆเอาเชือกเล็กมาใส่นี่นะครับผลงาน มาอีกแล้วครับโปรโอม ตัวที่3ติดต่อกันเลย เอามา โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย ดูนะครับ โอ้ยเบรก ปิดเบรกนิดนึงปิดเบรกนิดนึง ค่อยๆยกมาค่อยๆจูง ตกปลาค่อยๆจูงเข้ามา ค่อยๆเล่นให้มันหมดแรงก่อน โอ้ ค่อยๆยกขึ้น ค่อยๆไล่เข้ามา ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
เลิก
โอ้
ยาวเว้ยเลย
หมดแน่โอมว่า พา
มากินตรงนี้
นี่
กันเต้ดิ
สามตัวรวดเลยคิดดูตีคนเดียวกำลังเตรียมของอยู่นะโอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สวยสวยสวยโอม ครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มา ตกปลาด้วยไส้ปลาทูนะครับผมตกหน้าดินไส้ปลาทูก็ นำชุดคัน BISON นะครับผมนะ Bison The King ลอกเบสคัน Bison Big Fish Bison S2 เบสสปิน BISON ตัวเก่าตัวใหม่หมดนะครับแล้วก็มีตัวนี้ เพิ่งได้ลอกมาตัวนี้ของเป็นลอกโคเซอร์นะครับผม SW 3000นะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาลองตกไส้ปลาทูดูตัวนี้ของ Ocean 7นะครับผม ตัวนี้นะ เบอร์ 3,000 เดี๋ยวเราจะมาลองเอามาประกบกับคัน Bison S2 นะครับมาตกไส้ปลาทูกันนะครับครับเดี๋ยวผลงานเป็นไงเดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ นี่เอา ดูว่าแผลเลื่อนวะ
โอ้โหแพ้เลื่อนไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่แล้ว
โอ้อยู่ป่าโอ้ป่า มาแล้วครับ ลอกโคเซอร์ครับ ลอกโคเซอร์ครับ โอ้โห ดูครับดูครับ โอ้โห โอ้โหปลาเลยวะ ใหญ่ ใหญ่ครับลอกโคเซอร์เบอร์ 3,000 ครับได้มาวันนี้ test งานเลยครับ Bison S2 โอ้โห
ตึกอยู่ใต้แพ
อุ้ยดูโอ้ยดูใหญ่ดูใหญ่ ดูใหญ่โอมสวิงโอมสวิง โอมสวิงไหม ติดเหรอวะ ไปดูตัวนี้ ไปดูตัวนี้ ต้องมี5 โล โอ้โหล็อกโคเซอร์นะครับวิ่งเลยครับ โอ้โห โอ้เมย
โอ้ยของจริง
หัวเข้าไปหัวเข้าไป
มากินอยู่ใต้นี้
สายมันมานี่ไง
อ๋อ
ไปตามเอาปลากันครับ ปลา2 ตัว
ติดที่ลงมาเลย
จะไม่ได้สักตัวใช่ไหม
ไม่ติดแหละ ต้องลองดึงมาดิ
ติดต่อเดียวกันเลย เอ้ยปลาอยู่ปลาอยู่
ไม่ได้หาไปที่ผมดึง
เหรอ เอา
อะไรวะ
เดี๋ยว
เอาน้าต้อมลองดึงเส้นนั้นให้ขึ้น
ไอ้ปลาอยู่ปลาอยู่ อันนี้ปลาอยู่อันนี้ลุกแล้วลุกแล้ว
อะไรวะ
ลุกแล้วลุกแล้ว อุ้ยกดตัวเบลอเลย กดตัวเบลอเลยอม กดเรื่องให้กดเรื่อง กดเรื่องตัวเบลอเลย
มากินตอนเช้าโอ้ย
นี่ครับ
แสดงว่ามันน่ะ เอาคุยกันก่อน
มา ไปคุยกับพี่โอมกันหนู เดี๋ยวอีกคันหนึ่ง นี่ครับ Bison Big Fish นะครับกับไอ้กดไซส์2 โลครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาทีละตัว กดนี่ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวหนึ่งยังค้างอยู่ มาครับ ปรากฏ กดเหลืองกดเหลือง กดเหลืองกดเหลืองเชือกเดี๋ยวค่อยผูกเลยว้านี่ครับ ใส่เยอะ <laughs> เยอะติดต่อโอ้โหไซส์2กินไส้ปลาทูนะครับ
เยอะติดต่อ
ก็กับคัน Bison Big Fish นะคันนี้เลย เมื่อกี้ กินกับคันนี้เลย
กินสองอันเลยอะ
Bison Big Fish ครับ ปลากินที2 คันแล้วแต่ได้ตัวเดียว เอาไม่ทัน นะโอมเอาปลาให้นะ Bison Big Fish ครับ นี่ ตัวนี้ ไซส์2เหลืองอาราม นี่แหละครับงัดขึ้นมาได้นะ
เหลือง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 
สวยๆ ตัวโอม ยังโอมยังโอมเหรอ ยังโอมยังโอม โอ้ยออกวะ อุ้ย หัวขาด
ขอภาวนาอย่าขาด ภาวนาไว้
โอ้ยไอ้โด
ไปแล้ว
หลุด แล้วพอวันที่สองครับเราออกไป ตกปลากัน ที่ โป่งช้างอีกทริปหนึ่งนะครับเมื่อวานได้ไป5ตัวหลุดขาดไปก็มีแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปซ้ำกันหมายเดิมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมปั่นคันนึงขึ้นผมปั่นคันนึงขึ้นกับสายพัน ผมปั่นคันนึงขึ้น
ไม่ต้องถ่ายแล้วเหรอ
วางเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดู
วิ่งนี่เหรอวะวิ่งใหญ่เนี่ยเหรอ
มาอีกแล้วครับ ถ่ายไปนะ วันคนแรก ลอกโคเซอร์ครับ2 วันติด สวยๆเลย อีกตัว เมื่อวานก็กินคันแรก วันนี้ก็กินคันแรก เด็ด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  เอ๊ะ
มันจะหลุดไปนะ
พันนัวเนียเลย ปิดเลยปิดเลย ครับผมวันนี้ก็วันที่2นะครับผมสำหรับ หมายนี้นะครับเราก็จะมา ตกชะโดกันอีกวันหนึ่งนะครับเป็นไส้ปลาทูนะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อวานกินดีมาก เอาได้แค่ 3-4 ตัว ออมดึงเชือกขึ้น ใส่ถุง ลงมาลงมา ลงมา10 20งับลงมา ไหนวะ นี่ มาสนุกนะผมได้ สองตัวติดๆห่างกันไม่ถึง10 นาที Bison S2 10 20ครับ นี่ ยูฮู มีแน่นอน กระสอบเอาของข้างในกระสอบสีฟ้าออก
เราเทไว้ข้างบน
โอเค
ไอ้ที่คือว่า
เอ๊ะ
อันนี้ก็ดักซื้อปล่อยได้ เดี๋ยวดึงขึ้น
Bison S2 ครับ งัดออกมางัดออกมา งัดออกมา10 20งัดออกมา ไหนวะ อยู่นี่ มามาเอาได้ สองตัวติดๆห่างกันไม่ถึง10 นาที Bison S2 10 20ครับ นี่ ยูฮู ได้ตัวครับ เอ้ย มาดูผลงานโอมครับ ทิ้งไว้คนเดียวเดี๋ยวมาดูผลงาน ใหญ่ป่ะ ว้าว เฮ้ย เอาแล้ว
โคตรยากเลย
<laughs> คนเดียว <laughs> อยู่งี้นะ โอ้ โอ้แม่งโหดไป ปล่อยแล้วตัวนี้
ฮะ
<laughs>
เหนื่อยเลยปล่อยทีดิ
โง่ จับ นี่ครับ ตัวนี้ผลงานโอมคนเดียวอยู่แพคนเดียวเมื่อกี้ไปตกปลามาตี ปลามาโอ้ย 3-4 โลแล้วมั้งตัวเนี้ย
ประมาณ3 โลมั้ง
เนี่ยกับคัน Bison S2 ลอกโคเซอร์ครับเด็กก็ตกได้นะ
โอ้
สุดยอด ยกกระถ่ายรูปให้ <laughs> เป็นไปได้ เซตโอม
เดี๋ยวหนึ่งถ่ายดู
สุดยอด มันไหมมันไหม
โอ้โหมันสุดๆเลย
<laughs> ต่อเปล่า
ต่อ
ตึงไว้
<laughs> No, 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 no.
ตึงไว้ตึงไว้ อยู่ป่ะตึกๆเรารู้สึกว่ามันอยู่ไหม
<laughs>
ยังไง